Nyon, Gare.
Au revoir, bonne journée. ย่างแม่นกลางทางล่ะ กล้าตำกูดอกรถ <laughs> เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง <coughs> ป่านฉะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา <coughs> ไปอยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา คนย่างหมา ลำบากลำบนก็จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา โอ้ สวัสดีค่ะแม่ติ๊ก สวัสดีคุณติ๊กค่ะ ทักทายจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เช้าวันอาทิตย์ 7 โมงกับ 20 นาที ยังมืดอยู่เลยนะคะ สาวตุ้มกำลังจะไปทำงาน หนาว โอ้ย กีวี น้องพีคแอนดา สวัสดีค่ะ พี่สาวตุ้ม ว่าซั่น สวัสดีน้องดานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตำแย กับเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 7 โมงกับ 20 นาที สาวตุ้มเดินยักย้ายส่ายสะโพก กำลังจะไปทำงาน เปรียบกับเพลงที่ว่า ยามน้องเดินสะโพกย้ายยัก พี่อยากฟักน้องแล้วละสิ <laughs> เอาแต่เช้า สวัสดีสี่ท่านนะคะ น้องดาก็สวัสดีแม่ติ๊กด้วยนะคะ อยากเก็บเอามาใฝ่ฝัน พี่รักแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดี ไม่มีใครตื่นนะ สาวตุ้มร้องเพลงกล่อมชาวบ้าน เดี๋ยวก็โดนแผงไข่ <laughs> วันอาทิตย์ชาวบ้านเขานอน สาวตุ้มเสือกมาแหกปากร้องเพลง โอ้ย กำลังจะไปเยียะการเยียะงาน วันอาทิตย์รถเมล์มีวันละชั่วโมง เหมือนเช่นเคย สาวตุ้มก็ออกจากบ้านก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็ฉวยโอกาสช่วงครึ่งชั่วโมง ทักทายไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณสามนิ้วโป้ง แล้วก็เก้าท่านที่อยู่ในห้องนี้เนาะ ขอบคุณคุณติ๊กแล้วก็น้องพีคแอนดา ที่เข้ามาทักทายนะคะ ส่วนผู้ที่เหลือก็แล้วแต่สะดวกเนาะ ทักทายเข้ามา ก็ดีใจเนาะสำหรับเจ้าของช่อง ส่วนไม่ทักทายก็ดีใจเหมือนกัน แต่เราไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างเนาะ สาวตุ้มเดินลัดเลาะ พามาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์จะขึ้นหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่ามีฝนตกแล้วก็ลมหนาว สาวตุ้มไม่ได้เอาหมวกมา ข้างหน้าเบื้องหน้าของเรานี้คือคฤหาสน์เนาะ ชาโต้ที่เขาเรียก ชีวิตในชาโต้ ใครมาถึงก็ระงับข้อความนะคะ เดี๋ยวสาวตุ้มจะเปิดให้อ่าน บอกว่าอยากมีเมีย สาวตุ้ม สาวตุ้มคนสวยดีครับ ว่าซั่นนะคะ อยากมีเมียเขาบอก เอ๊ะ ใครเนาะ อยากมีเมียนี่ ผู้ใดวะ อยากมีเมีย บ่มีเมียซั่นติเจ้า สวัสดี อยากมีเมีย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตำแยเด้อ แม่ติ๊กก็บอกว่าคุณพีดีจ้า ว่าซั่นนะคะ อยากมีเมียสวัสดีจ้าจากแม่ติ๊กนะคะ อยากมีเมียก็บอกแม่ติ๊ก แม่ติ๊กดีครับนะคะ อยากมีเมียก็บอกคุณดาดีครับนะ ประเทศอะไรนะคะ อยากมีเมียจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ขณะนี้ Sao Tum อยู่ที่รัฐเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เช้าวันอาทิตย์ที่ 26 เวลา 7 โมงกับ 24 นาทีนะคะ อ่ะ มาอีกแล้ว ปิดข้อความอีกแล้ว อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณอยากมีเมีย โอ้ ข้อความของคุณเนี่ยนะ อยากมีเมีย แม้แต่ชื่อช่องคุณนี่ก็โดนปิดข้อความนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ทันที <laughs> นะคะ คุณติ๊กก็ส่งสติกเกอร์มา อู้ หนาวหู หนาวหู ไม่ใช่หนาวสระอี นี่ไง พระอาทิตย์จะขึ้นจากฝั่งเนี้ยแหละ ฝั่งน้ำโขงเนี่ยแหละนะคะ ตอนนี้ Sao Tum มาอยู่มุมนี้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่จะมีพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้คือตอนเช้า 7 โมงกับ 25 นาทีนะคะ Sao Tum จะเข้างาน 8 โมง เพราะฉะนั้นก็จะไลฟ์ทักทายไม่นานนะคะ Sao Tum บ้านตาแยสบายดีว่าซั่น สวัยฟรีสไตล์ อ้ายสวัยเจ้าเป็นคนอีสานหรือเจ้าเป็นคนประเทศลาวเดี๋ยวนี้ เจ้าคือเขียนภาษาพุ้น เออ ยามเจ้าเว้านี่ก็คือคนทางพุ้นอยู่เด้ สวัสดีอ้ายสวัยเด้อ ยินดีต้อนรับ ใช่ ใช่ สะดวกเอิ้นสะเดาก็ได้ซั่น โอ้ เออ ก็ว่าอยู่ มันเป็นคุ้นๆ โอ้ ขออภัยเด้อ สั่งขี้มูกขี้ลาย สะเดาบ่มีเมียติ คืออยากมีเมีย คืออยากมีเพิ่ม โอ้ย บ้านเฮาอยากมีเมียเพิ่มมันบ่ยากดอก เพราะว่า ประสากรรมกรแบกหามซื่อๆ เพิ่นก็มีเมีย มีกิ๊ก มีจิกหลิกจอกหลอกเนาะ เอิ้นกันป๋าพุ้นเด้ โอ้ย ซุมื้อนี้ป๋าใส่กัน ใส่กันบ่ถูกลักษณะ ป๋าเขาก็ต้องเอิ้นสำหรับคนที่มีอายุเกิน 50 ขึ้นไป แล้วก็มีหมากกะตาง เขาจั่งสิเอิ้นป๋า บัดนี้ซุมื้อนี้คนไทยเพิ่นบ่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เด้ แต่กี้เอิ้นอีพ่ออีแม่เนาะ ซุมื้อนี้ ป๊า ม้า เพิ่นว่า โอ้ย กูสิฮาก <laughs> อยากฮากใส่งอนต่อ เบิ่งพุ้นอีเกิ้ง เห็นบ่ กด 5 เลิฟ 5 จ้า ว่าซั่น ขอบคุณเลิฟ 5 เด้อนะคะ พี่แอนนาเพิ่นก็สวัสดีค่ะ พี่สวัย ว่าซั่นนะคะ สวัยก็ว่า สบายดีสาว สบายดี สบายดี อ่านบ่ออกเด้อ มาง่องมาแง่ง ปุ่นนก อิหยังอ่านบ่ออก พยายาม โอ้ย อ่านบ่ออกเด้ออ้ายสวัย แสงดาว สวัสดีค่ะพี่สาวตุ้ม ว่าซั่น สวัสดีแสงดาว น้องพีคเพิ่นก็ว่าวิวสวยว่าซั่น เออ มันก็มีมุมนี้มุมเดียวนี่ล่ะ ขออภัยเด้อ มุมเดิมๆ เพราะว่าไปไกลกว่านี้มันบ่ได้เด้ ทำไมมันไม่ได้ เพราะว่ามันสิมาบ่ทันเฮ็ดงาน คันสิลงไปทางลุ่มพุ้นกะ ย่างขึ้นมามันย้านเป็นน้ำแข็งแล้วมันสิมื่นปากแตกเนาะ ยามร้อนสาวตุ้มก็ย่างลงไปอยู่แล้วทางลุ่มพุ้น บาดนี้ยามหนาวนี่ ลงไปแล้วขึ้นมาบ่เห็นหุง บ่เห็นว่ามันเป็นน้ำแข็งใส มันสิมื่นปากแตก เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินเนาะ เว้าคือเก่าละ สาวตุ้ม ตัวคนเดียวไม่มีใครหาเลี้ยงเนาะ เกิดอุบัติเหตุเพศภัยมานี่ก็มันยาก คุมขี้คุมเยี่ยว เอ้ย เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเนาะ ชั่วโมงนี้ <laughs> อีนกแหม มันสิไปไสสู นะคะ วิวสวยว่าซั่น สวัสดีค่ะพี่สาวตุ้ม แสงดาวเพิ่นว่านะคะ อ้ายสวัยเขียนหยังมางองมาแงงมา สาวตุ้มบ่พยายามสิอ่านเด้อ ขอโทษขออภัย เพราะว่ามันภาษาสันเนาะ ภาษาสันที่สันคุ้นเคยก็คือภาษาไทยเนาะ ภาษาอังกฤษก็พอถูพอไถพอเดาพอดัน ภาษาฝรั่งเศสก็พอไปพอมา แต่ว่าภาษามางองมาแงงนี่ โอ้ย ทุกข์ลำบากใจหลาย อ้ายสวัยขอโทษขออภัยเด้อ เขียนมาใหม่เป็นภาษาไทยเด้อ สวัสดีค่ะพี่สวัย ว่าซั่น แสงดาวเพิ่นว่าเลิฟหาเด้อจ้า ว่าซั่น ขอบคุณเด้อแสงดาวนะคะ แม่ติ๊กเพิ่นก็ว่าฟรีสไตล์ดีจ้า ว่าซั่นนะคะ อยากเมียเพิ่นว่าแสงดาวสบายดี ว่าซั่นนะคะ แม่ติ๊กเพิ่นก็ว่าแสงดาวดีจ้า ว่าซั่นนะคะ น้องพีคแอนดาเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะคุณแสงดาว ว่าซั่น โอ้ย ปากมันแข็ง ลิ้นมันแข็งซั่นแหละพี่น้อง สาวตุ้มโลดเป็นลิ้นรัวๆ เด้อ ขออภัยเด้อ มันหนาวเนาะ แฮงมาอยู่หน้าตึกนี่ แฮงลมทอมาอย่างเต็มที่เลยเด้นะคะ สวัยเพิ่นก็ว่า กีวี สวัสดี กีวีนิวซีแลนด์ NZ ก็สิว่าแม่นนิวซีแลนด์ตั๊วเนาะ สวัสดีครับ ว่าซั่นเธอว่านะคะ อ้ายสวัยกับแม่ติ๊ก อัน บายบาย ว่าซั่น หอย มาสิบายบายไวแท้ แม่ติ๊กก็ให้หัวใจประคับประคองมานะ มุมงามจ้ะพี่สาวตุ้ม พีคแอนดาเพิ่นว่านะคะ พี่สาวตุ้มก็พยายามจะหาสิ่งสวยงามมาให้พี่น้อง FC ได้ชมเนาะนะคะ ก็เอาเท่าที่เราพอมี แล้วก็เดินหาสถานที่สวยๆ ให้ได้ชมด้วยนะคะ แต่ว่า โอ้โห คลิปนี้เป็นตันนะ สาวตุ้มยังไม่มีเวลาลงให้เพื่อนๆ ได้ชมเลยนะคะ โปรดคอยติดตามด้วยนะคะ คุณแสงดาวก็ว่าสวัสดีค่ะ ว่าซั่น ข้อความนี้ถูกระงับอีกแล้ว สิไม่เสร็จ หวดจักบาทก็น่ามันไผนี่หือ เพิ่นว่าบ้านเจ้า อีเห็น บ้านเจ้าเห็นอีเกิ้ง บ้านข้อยเห็นตาเว็น อ้ายสวัยเพิ่นว่า โอ้ จั่งซี้เพิ่นก็ปิดข้อความแหม เออ อีเกิ้งเสี่ยวเดียว อ้ายสวัยบ้านเจ้าก็ มันเป็นนั่น บ่ายโมงแล้วเนาะ บ้านข้อยก็ฮอดก็สิ 7 โมงเนาะนะคะ แสงดาวประกาศหัวใจประคับประคองมา ใช่จ้า วิวสวยจ้า ว่าซั่น ขอบคุณค่ะแม่ติ๊กนะคะ ขอบคุณคุณติ๊ก แสงดาวเพิ่นก็ว่าฟังอยู่เด้อ ว่าซั่น เอ้า ก็เว้านำหมู่แหน่ อย่าสิฟังอย่างเดียวหลายอะ มีหยังก็โสเข้ามาแน่เนาะ เข้ามาแล้วป้องหูฟังอย่างเดียวนั่น โอ้ย อย่างเดียว โอ้ย ไม่ไหวเนาะนะคะ สาวตุ้มไปบ้านเจ้า สาวตุ้มพิมพ์จนมือหงิกมืองอพู้นเด้ อย่าสะเอาเปรียบผู้อื่นแม่ล่ะ นะคะ สวัสดีครับเอื้อยตุ้มคนงามว่าซั่น เคนดงนาวานี่เว้าเป็นอยู่เป็นเนาะ เมาะๆแมะๆ เอ้ย มักหลาย สวัสดีเคนเด้อซั่นนะ แสงดาวสวัสดีครับเคน เพิ่นว่า แสงดาวก็ว่าพี่สวัยสวัสดีค่ะว่าซั่น น้องพีคแอนดาเพิ่นก็ว่าสวัสดีครับพี่เคนว่าซั่น อยากเมียเพิ่นว่าเคนสบายดี เคนดงสบายดีว่าซั่นนะคะ เคนดงก็ว่าแม่ติ๊กสวัสดีครับนะคะ คุณติ๊กก็ให้หัวใจประคับประคองมา คุณเคนดงสวัสดีค่ะว่าซั่น สาวตุ้มเอิ้นเคนสั้นๆแหละ แต่พวกเจ้าว่าอั่นส่งโลเคชั่นมาก็ยังว่าโลซื่อๆ บัดทาเคนดง ชื่อเขาเต็มๆ คือไปเอิ้นเขาสั้นเจ้าก็แท้บัดนี้ โอ้ เอิ้นสั้นๆแหละ เพราะว่ามันสะดวกดีเนาะนะคะ อันเคนดงเพราะว่ากีวีสวัสดีครับว่าซั่น อ้ายสวัยก็ว่าขออภัยมณีศรีสุวรรณ สินสมุทรสุดสาคร ขออภัยอะไร ขออภัยเขียนบ่ง่องบ่แง่งบ่ หรือว่าขออภัยอันเห็นอีเกิ่งเห็นตะเวน โอ้ย มันเข้าบ่ได้จงใจสิไปอันให้มันปิดข้อความเนาะ กะบ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน กะขอบคุณอ้ายสวัยที่ขออภัยเนาะ แต่ว่าสาวตุ้มบ่ได้ว่าหยังเลยนะคะ อยากมีเมียสวัสดีค่ะ จากคุณแสงดาวสาวสารคามนะคะ เคนดงนาวาเพิ่นก็ว่าอยากมีเมียสวัสดีครับผมว่าซั่นนะคะ น้องดาก็ให้สติกเกอร์ยิ้มหน้าเขียวปากแดงมานะคะ เคนดงนาวาก็ว่าอ้ายไว้ครับว่าซั่นนะคะ อันแสงดาวเพิ่นก็ยิ้มมาอีกนะคะ หัวปากสีแดงมาหน้าสีเขียว คุณติ๊กสติกเกอร์อย่างเดียวนะคะ สองครั้งสี่ดวง แสงดาวกับสติกเกอร์หัวใจประคับประคองพร้อมด้วยเคนดงนาวาอีกสองนะคะ เคนดงนาวาบายบายว่าซั่น โอ้ย สมาว่าคำว่าบายบาย คำว่ายกมือแผ่แว่นี่ก็แปลว่ายกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมายว่าลาก่อนเด้ สาวตุ้มละใจเสีย ย้านอ้ายสวัยหนีป๋า แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เหิงดอก สวัยอันฟรีสไตล์ คันมาช่องสาวตุ้มน่ะ บ่คือเมียฝรั่งทางพู้น ทาง LDD พู้น เพิ่นอยู่เหิง อยู่ตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้าย ส่วนสาวตุ้มนี่มันบ่มีข้อผูกมัดเนาะ แอวบ่ดี แต่ว่าสีเก่งเด้อสวัย สาวตุ้มอยู่ ว้าย เรื่องลีลานี่ฮาร์ดร็อกแท้เด้ คืออ่านเก่งแท้จ้า อ้าว อ่านเก่ง อ่านเก่งหมายความว่าจั่งใด อ่านไว อ่านเบิดซุประโยค หรือว่าอ่านแนวใด อ่านเก่ง คันเป็นภาษาไทย สาวตุ้มก็บ่ได้ตื่นตดเหม็นเด้ล่ะ น้องดา ก็ไปได้มาได้อยู่เด้ คันเป็นภาษามะลอกจอกแจกนี่จั่งสิตะกุกตะกักนิดหน่อยเนาะ <laughs> นะคะ แม่ติ๊กก็ให้หัวใจประคับประคองมา เสียงดาวก็มาเที่ยวงานกาชาด พี่ว่า โอ้ย งานกาชาดมันออกไปจากชีวิตสาวตุ้มตั้งแต่มาเป็นอยู่เมืองฝรั่งแล้วเด้ อันแสงดาวสารคาม อีกอย่างที่หนึ่ง คันแม่นอยู่ในสถานการณ์ก็บ่ไป เพราะว่าย้านวัยรุ่นฆ่ากันแกล้งกัน สาวตุ้มบ่มักคนฆ่ากันแกล้งกันต่อ รบราฆ่าฟันเลวกัน ฮ้ายกันเฟ้งๆ สาวตุ้มก็บ่มักนะคะ พูดกันด้วยเหตุผล ว่ากันด้วยปากเนาะ ไม่ใช่มือใช้ตีนใช้สาดเสียด่ากันนี่สาวตุ้มไม่ชอบนะคะ ประเภทอันหาเรื่องปวดสมองมาเข้าตัวนี่สาวตุ้มก็ไม่ชอบนะคะ แม่ติ๊กก็ส่งสติกเกอร์อย่างเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เสียงดาวก็ฟังอีกแล้วนะคะ เงี่ยงหูฟัง เคนดงนาบากสบายดีครับ แม่ติ๊กว่าซั่น อันมื้อใดสิกลับบ้านเฮา อ้ายสวัยถาม เอ้า สาวตุ้มเฮาก็มาได้จักมื้อ อ้ายสวัย เฮ้ย มาสิให้เมือไวแท้ สิเอาบ่มีข้าวขายค่ารถตุกๆเด้ เมือเลยเด้ หว่างปีใหม่แล้วหั่น เมือวันที่ 11 ฮอดวันที่ 19 9 มื้อ ใช้เงินไปเกือบล้าน เคิ่งล้าน เอาละ ปานนั้นปีละเทื่อนะคะ คันเมือบ้านแล้วอ้ายสวัยขายนามาแต่งก็สิเมืออยู่ก็บ่จัก โอ้ย นา 2 ไร่ 3 ไร่ขายมาแต่งก็บ่เอาเด้ พุ้น 4 ล้าน 5 ล้านพุ้น ค่าดอง <laughs> นะคะ พริกอันนั้นก็หัวแตหัวแตน เคนนนาวาก็หัวแตหัวแตน สี่สี่ เอ้ย นะคะ ฟังอยู่เด้อแม่ติ๊กว่านะคะ ค่ะ ก็ฟัง ฟังซ้ำบ่บู คือว่าฟังอยู่เด้อ เขามาเบิ่ง ผู้ลางคนเขามาเบิ่งคลิปเนาะ จบม่วนค่ะ ซั่น เอ้ย บ่ได้ยินเฮาเว้าหยังจักเม็ด เนื้อหาทางในบ่ฮู้ บ่จักขี้ตดหมานะคะ บ่ฟังจักเม็ด บ่ มันเปิดหลายช่องเนาะ มันมีสามเครื่อง สิก็เปิดสามเครื่อง ปิดเสียงเบิด <laughs> กูจักไตโพด แต่ว่าเหตุการณ์นี้บ่ได้เกิดขึ้นกับสาวตุ้มเด้อ ผู้อื่นน่ะ อาจสิแม่น แต่ว่าสาวตุ้มอยู่บ่แม่น คันเพิ่นคอมเมนต์ว่า อันส่งกำลังใจค่ะ เข้ามาฟังอยู่นะ จะจบสายนะ สุดสายนั่น โอ้ย ต่อให้โลดนะคะ พี่เป็นหรือน้องข่อย หูสาวตุ้มว่าซั่น อ่านไวดีจ้าดา อ่านช้า โอ้ย แล้วแต่เทคนิคไผมันเนาะน้องดา ผู้ลางคนก็อ่านเยิบเยิบ แต่ว่าเดานี่ซอยถี่ขนาด <laughs> อิ๊ว สาวตุ้มนี่ก็สิเยิบเยิบตอนวอร์มอัพเนาะ ตอนอบอุ่นร่างกายเนาะ บัดท่าใกล้สิเสร็จแล้ว โอ้ย ตับตับตับ ตับ ตับ โอ้ย ฝนสิตกห้ามหัวซะบ่นี่นะคะ อันแสงดาวเพราะว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องข่อยสาวตุ้ม โอ้ย สาวตุ้มมาสิบอกเจ้า สร้างเป็นแท้ สาวตุ้มก็เสียงลี่แท้เด้ อันอายุราชการสาวตุ้มนี่ อายุตัวนี่ก็ เอ้ย อายุพี่นั้นก็แค่ 24 ส่วนพี่ก็แค่ 12 <laughs> รักเธอนั้นไม่ให้ใครเป็นรอง อยากเป็นที่สอง น้องต้องยอมอยู่ข้างบน <laughs> อิ้ว ไม่บอก ไม่บอกนะคะ อันอยากมีเมียเพิ่นว่าสาวตุ้ม สาวตุ้ม เจ้าบ่มีผัวติหาก เจ้าว่าอยู่ผู้เดียว เอ้า บ่มีแล้วเนาะผัว แต่ว่าบ่ได้อยากมีผัวเด้ อ้ายสะเดา สาวตุ้มบ่มีผัว เคยมีอยู่ แต่ว่าหลังจาก เอ้า มาหลายแท้ อย่าขี้หาดหัวกันเด้อ ป๊าด มาหยังล่ะสูเนี่ย ห่วยห่า มาหลายแท้ บินโหไปโหมา เขาเป็นอะไรสิ เกิดอะไรขึ้น บ่มีจ้า อ้ายสะเดา อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวก็บ่เดียวเอกาเด้ล่ะ โอ้ย แซ่บนัวหัวม่วน 5 ล้านกีบ เอามาหาทำอะไร อ้าว เธอจ๋า 5 ล้านกีบ สาวตุ้มบ่เอาสกุลเงินกีบ สาวตุ้มใช้แต่สกุลเงินยูโร เงินปอนด์ เงินสวิสแฟรงก์ แล้วก็เงินดอลลาร์ อ้ายสวัย อันซุมกีบ ซุมกะโป ซุมเงินนั่น เยนเงินหยังนี่บ่ได้ดูถูก <laughs> อย่าเอามาใกล้ มันบ่ได้ราคา ของบ่มีราคา สาวตุ้มบ่เอา มีแต่ของฮ้างนะคะ อีหยังอีก 5 ล้านกีบ พอมีอยู่เด้อ บ่เอา 5 ล้านกีบ สาวตุ้มมีหลายกว่าเจ้า พีคแอนดากับหัวแตกหัวแตนนะคะ แสงดาวสารคามไปกับให้สติกเกอร์หัวเขียวๆ มานะคะ จบม้วนค่ะ <laughs> แม่นตัวเคน อีหลีตัว อีหลีเด้ สาวตุ้มเว้า ส่วนหลายสาวตุ้มสิเอาเรื่องจริงมาเว้าเล่นนะคะ ไผตีเป็นเลขได้ก็ตีไป ไผบ่ตี โอ้ ตะเว็นขึ้นมาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง แสงดาวเว้าดีคักเนาะเจ้า อ้าว เว้าดีก็ได้ เว้าฮ้ายก็เสีย ผู้ใดสิไปเว้าฮ้ายให้ปัญหาเขามาหาเจ้าของ อ่ะ เจ้าก็ได้ หมอลำคณะนี้คือลำดีแท้ เขาก็ยังว่าเขาก็ไปจ้างอีกเนาะ อันสาวตุ้มนี่เว้าบ่ดีเขาสิเข้ามาติ มีอยู่ช่องหนึ่ง เอ้ย ตื่นขึ้นมาด่าแต่คน จ่มแต่คน จักจ่มให้ไผ สาวตุ้มก็เข้าไปฟังซื่อๆ บ่คอมเมนต์บ่หยัง เพราะว่าเธอเข้ามาติดตามสาวตุ้ม สาวตุ้มเข้าไปติดตามเธอ เธอก็ขึ้นไลฟ์เนาะ เธอก็ปล่อยก็แซง เธอก็ด่าผู้ใดบุ อีนั่นอีนี่ อีละยังละเรื่อง แนวเฮาบ่ได้ติดตามเขา ลักษณะว่า อันคลิปต่อคลิปเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาจ่มเขาเว้าเรื่องหยัง แต่ว่าสรุปได้คร่าวๆ ว่าญาติผัวญาติเมียนะคะ แก่นดอกนะว่า <laughs> รับส่งค่ะ ค่ะ ว่าซั่นนะคะ เสียงดาวก็ให้สติกเกอร์ปากเขียวหน้าเขียวมานะคะ จบเต็ม แค่ <laughs> จบเต็มไม่มีค่า แม่นบ่เคน คือสาวตุ้มบ่นะคะ อยากมีเมียสาวตุ้ม 60 แสงดาว เอ้ย สาวตุ้ม 68 แล้ว 68 แต่แตดยังแดงนะจ๊ะ <laughs> แตดบ่แหล่เด้อนะคะ ผู้ลางคนแตดอยู่ในศีลบ่ถืกแดดจักเทื่อก็แหล่เด้อ สิบอกให้นะ นะคะ แต่ว่าสาวตุ้มนี่เว้าลมบ่ออก อันปากคือเจ้าเด้อ อันสะเดา 60 ยังแจ๋ว <laughs> แม่นติอ้ายสะเดา อ้าว แต่ละสิว่าไป อยากมีเมีย เพิ่นว่าหยอกหยอก หยอกโลด หยอกสาวตุ้มนะ สาวตุ้มบ่มีจุดอันปุ่มเครียด ปุ่มขมนี่ มันบ่ทำงานแล้ว แต่ว่าปุ่มบ่พอใจนี่มี ปุ่มด่านี่แฮงหลาย ด่าด้วยเครื่องอัตโนมัติ ตัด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  วันปืนกลเลยเด้ เพราะฉะนั้นอย่ามาแตะต้องซุนคิงนะ คันบ่พอใจนี่ พอพระไทยน้องนี่ ข้ามคลองก็ได้ คันบ่พอใจชาตินี้ หีน้องก็บ่เห็นนั่นน่ะ <laughs> โอ้ย ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง เอ้า สูๆ เป็นอีหยัง สูซะมา อันนี้แท้ แม่กู พ่อแม่กูคือตายแล้ว บ่แม่นเสียงดาวเว้าเล่นนะ ว่าซั่น เว้าโลดนะคะ แม่นติอ้ายสะเดา ว่าซั่น ไล่จับมาปิ้งแน่นก หาเว้า ผู้ใดสิไปไล่จับได้ บ่แม่นนกขุม เจ้าก็ได้ บินเอาติเจ้า นะคะ แม่ติ๊กก็ให้หัวใจประคับประคองมานะคะ นอนฟังอยู่ ว่าซั่น เอา คิงฮ้อนติ คือนอนฟังคุณติ๊ก สามเครื่องก็จอดไว้ทั้งสามบ้าน ว่าซั่น โอ้ อย่าไปทำแบบนั้นเด้อคุณติ๊ก ขอแนะนำ เขาบอกว่าถ้าเป็นอีเมลเดียวกัน เป็นเจ้าบ้านเดียวกัน แต่คนละชื่อนี่ เขาบอกว่ามันจะมีปัญหากับบริษัทใหญ่เนาะ เขาจะหาว่าหยังล่ะ มีคนว่าจังสันจังซี่สู่ฟังอยู่นะคะ ขอบคุณคุณติ๊กนะคะ ที่ เพราะฉะนั้นนี่คุณติ๊กสาม แล้วอีกสี่ก็เป็นบ้านอื่นเนาะ อันบ้านอื่นก็มีอะไร มีน้องดา มีอยากมีเมีย มีเคนดงนาว่า มีแสงดาว โอ้ อีหลีตัวนี้นับได้ นับนิ้วได้เลย น้องพีคอันดาบอกแม่นๆ จ้า ว่าซั่นนะคะ แม่ติ๊กก็หัวแตหัวแตนนะคะ อยากมีเมียก็หัวแตหัวแตนคือกัน ป๊าด สาวตุ้มคือหนาวหูแท้วะ หูนี่ก็คือหูนอกผ้าห่ม เพีย อยู่พี้ก็มีได้นก ฟ้ามืดกะคงบ่โดน แจ้งแล้วพี่น้อง บ่เหิงอีหลี ประมาณ 20 นาที แจ้งจ่างป่าง ฟ้าแจ้งจ่างป่าง นอนอ้าปางซาง เขาสิเห็นหูเจ้า ระวังเขาลุกมาเด้า เจ้าสิเสีย โอ้ เพีย แดดพวมสิมา สาวตุ้มก็สิอ่านอวยเด้ อยากมีเมีย ยุมน ยุมนแปลว่าหยังเนาะบัดนี้ อิหยังนี่ อยากมีเมียเพิ่นว่า ยุ่งยังแหล่อยู่เนาะสาวตุ้ม อยู่ในฮ่มยังแหล่อยู่เนาะสาวตุ้มว่าซั่น โอ้ย แหล่มันก็บ่เป็นหยังดอก แซ่บคือเก่า <laughs> โอ้ย นะคะ พิมพ์ผิดว่าซั่น โอ้ย สะเดา เจ้าว่าสาวตุ้ม 60 นี่คฤหาสน์ สาวตุ้มก็สิพาพี่น้อง เอาให้เบิ่งวิว ตะเว็นพวมขึ้น แต่ว่ามันขึ้น 8 โมง ตอนนี้มัน 4 โมง มัน 7 โมง 40 มันขึ้นบ่ทันดอก ผู้ใดขึ้นก็ไปลงนำเมีย ส่วนตะเว็นนี่ขึ้นบ่ทัน สาวตุ้มนี่สิอ่านอวยเมือบ้าน เอาเมือไปเฮ็ดเวียกนะคะ <laughs> สาวตุ้มสิไปทำงานแล้ว ก็ยังว่าไลฟ์ทักทายสว่างชั่วคราว ผู้อื่นเขาไลฟ์ โอ้ เมื่อวานนี้คุณนั่นไลฟ์เนาะ ได้ 7,000 ผู้ใดปฐมพรไลฟ์ก็ได้เป็นหมื่นเนาะ สาวตุ้มไลฟ์พอผีบ่หลอกมีอยู่แปดคน นับใส่ร่างเดียวกันของคุณติ๊กก็สามเข้าไปละ นอกนั้นก็มีอยู่สี่ ผีสิหลอก ฟ้าวหนี <laughs> อองตองแก้มน้องอองตองกะ นวลขาวผ่องแต่บ่ทันพ้อควาย <laughs> เว้าละสิหาว่าอวย ฮูมันแคบแคบ แย่เข้าไปฮอดแตบ แหวกเข้าก็บ่เห็น <laughs> จักว่ากรรมหรือเวร Bonjour. Bonjour. สวัสดีเขาเจ้า สวัสดีคนย่างหมา ต้องเบิ่งหนทางนำเด้ เดี๋ยวสิไปเหยียบเอาน้ำแข็ง มันสิมื่นคาลาตั้งเนี่ย บั้นเด้าสิเพ <laughs> ขอสวัสดีพี่น้องป้องปาย สาวตุ้มก็จะเข้าที่ทำงานแล้ว วันอาทิตย์ก็ทำงาน ถามว่าวันอาทิตย์ทำงานได้โอทีหรือเปล่า ได้วันพิเศษหรือเปล่า ไม่ได้ค่ะ ทำงานโรงแรม เขาก็ให้เป็นวันหยุดนะคะ ไม่ได้สองแรงสามแรงหรอก แรงเดียวก็บ่มีแฮงสิเด้าแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว เลิฟๆนะจ๊ะเฮ็ดจังไดวะเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่เป็นไรเลย ขอบคุณแม่ติ๊กขอบคุณเคนดงนะว่าขอบคุณอ้ายสวัยขอบคุณอยากมีเมียอัสเดา และก็ขอบคุณแสงดาวสาวสารคาม พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสำหรับไลฟ์นี้